ครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Dynasty Warriors Overlords อีกเช่นเคยครับผม อีกก็ภารกิจเปิดและ ก็ได้เข้ามาเล่นในตัวในเรื่องหลักสักทีก็ รอมาตั้ง สามสี่ วัน ก็วันนี้ก็เป็นระยะเวลากิจกรรมวันสุดท้ายนะครับผมก็อย่าลืม เข้ามาไอ้ตรงสีข้าวเนี่ย เข้ามารับ ขุนพลไปด้วยอัพดาวกันไป ยาวๆไป ส่วนตัวละครตู้นี้เราก็ได้ครบหมดแล้วนะครับทั้ง สามสี่ ตัวเดี๋ยวเรามาดูตู้ใหม่ว่า มันจะเป็นตัวดีแค่ไหน แล้วเราจะ เก็บครบได้หมดทุกตัวหรือไม่ เพราะว่าเวลาเข้ามาในโหมดเนื้อเรื่องเนี่ยเออถ้ามันไม่มีพวกฉาก cutscene ขึ้นก็มันจะดูน่าเบื่อยังไงก็ไม่รู้อะผมกลัวเออ คนที่เข้ามาดูเบื่อเราหาอะไรทำ ร่วมกันไหม เราเล่นไปด้วยเล่าเรื่องไปด้วยอย่างนี้ผมว่าเออน่าจะ น่าจะเออหายเบื่อได้บ้าง ถึง ใครที่ไม่อยากฟังก็ เออฟังเถอะครับถ้าใครที่ ไม่ฟังก็ขอให้เมียยึดเงินเดือนพอดีเลยสิ้นเดือนออกเอ้ยสิ้นเดือนเงินออกพอดีขอให้เมียยึดเงินเดือนถ้าใครไม่ฟัง <laughs> ผมล้อเล่นผมล้อเล่น อ่าเราจะมาเล่าถึงถึงอะไรเออ พูดถึงเงินเดือนเมียเออให้เงินเดือนเมียละคุณผู้ชมยังจำได้ไหมก่อนที่จะมีเมีย รักครั้งแรกเออรักครั้งแรก คุณจำได้ไหมว่ามันเป็นยังไงของผมนี่ประมาณ ย้อนกลับไปเมื่อประมาณปสามมือผมจำได้ดีเลยทำไมผมจำได้ดีเนาะผม <laughs> ผมเสีย ผมเสียเงินเพราะอีหารากนี่เยอะมาก เสียตั้งแต่เด็กเลยนะเออโชว์ป๋าโชว์ป๋าตั้งแต่เด็ก คือสมัยนั้นมันจะมี มีอะไรนะ ผมผมเรียกไม่ถูกผมถึงทุกวันนี้ผมยังไม่รู้ชื่อเกมเลยมันจะเป็นเครื่องเครื่องเล่นเกมอ่ะคนที่อายุประมาณ สามสิบบวกลบประมาณเนี้ยน่าน่าจะรู้จักเกมที่มัน เป็น เป็นช่องสี่เหลี่ยมแล้วมันจะมีตัวเลขหนึ่งสองอยู่ในนั้นน่ะแล้วเวลาเราจิ้ม ถ้าเราจิ้มได้ตัวเลขเราก็จะได้จิ้มช่องต่อไปถ้าเราจิ้มได้พวกระเบิดอย่างเงี้ยเราก็จะตายอ่ะเออ คุณพอจะนึกภาพไหมผมไม่รู้นะว่าเกมมันชื่ออะไรเดี๋ยวผมจะ ลองหาภาพให้ดูแล้วกันมันจะเป็นเครื่องเล่น เออสมัยนั้นผมจำได้เลย อู้สมัยนั้นแค่เกมจิ้มช่องอันนี้ ยังถือว่าสุดยอดแล้วนะเด็กสมัยนี้น่าจะไม่รู้จักหรอก เออผมเสียเพราะไอ้ผู้หญิงคนแรกแม่งเพราะไอ้เกมเหี้ยนี่แหละ เอาไปล่อเลย แล้วคุณผู้ชมรู้ไหมแม่งทำยังไง <laughs> แม่งได้เกมผมไปแม่งหาย หายวับเลย ไอ้เหี้ยนี่ teleport ได้ แม่งไปแบบไปกับสายลมเครื่องเกมสมัยนั้นอู้ เป็นพันกว่าบาทก็อันนี้นะ มันเหมือนโทรศัพท์อะแต่มันเป็นเครื่องเกมพกพาเออ มันมันน่าจะมีเกมหนึ่งหรือสองเกมเนี่ย แล้วต่อมาก็จะเป็นเอ่อไอเกมเหมือน เหมือนจอยเกมอะแต่ว่ามันจะมีเกมข้างในประมาณ เก้าร้อยกว่าเกมหรือพันเกมอะเออใครที่เกิดทันก็จะนึกออก แล้วมันจะมีพวกถ้าไม่ชาร์จแบตก็จะใส่ถ่านอะเออ ที่มันเป็นเหมือนจอยเกมผมก็ไม่รู้นะว่ามันคืออะไรอันนั้นก็อีกอันนึงโอ้อันนั้นก็หลายบาทเหมือนกัน ท่านพ่อผมซื้อมาให้ผมเอาเปย์ผู้หญิงแม่งหมดอ่ะเออ <laughs> แฟนคนแรกยังขนาดนี้นะคุณผู้ชมนึกกลับไปนะ กว่าเราจะได้เออมีเมียทุกวันนี้เราต้องหมดไปเท่าไหร่เออ เออแล้วอีกอย่างหนึ่งนะ คุณเคยไปจีบใครแล้วเขาปฏิเสธโดยที่ เหตุผลที่มันฟังไม่ขึ้นไหม เออ กลัวคุณจะได้มาเจอมงเจอเมียเจอแฟนในปัจจุบันเนี่ย ทุกคนผมว่าประมาณร้อยละเก้าสิบแปดน่าจะเคยโดนปฏิเสธมาถ้าหน้าคุณไม่ หล่อเหลาเอาการหำเลื่อมทองประมาณนี้เออผมว่าต้องเจอเจอมา เหตุผลที่แม่งฟังไม่ขึ้นนะคุณจำได้ไหม ว่าเขาเคยพูดอะไรกับคุณ โอ้ผมนี่แม่งจำจำแบบ จำไม่เคยลืมอ่ะเออ <laughs> คือแม่งบอกว่าอะไรรู้ไหม แม่งบอกว่า อุ้ยแม่เราไม่คบแม่เราไม่คบอันนั้นอันนี้คุณรู้ไหม ปัจจุบันนี้ปัจจุบันอีหาลากนั่นแม่ง <laughs> ไปเป็นดาวทวิตแล้ว ไอ้เหี้ยเอ้ย แล้วแม่งดูตอนที่มันปฏิเสธเรา แม่งปฏิเสธบอกว่าอุ้ย แม่เราไม่คบนะแบบนั้นแบบนี้ ปัจจุบันนี้มึงโอ้โหนุ่น ไปอยู่ในทวิตแล้ว ซึ่งถ้าถามว่าผมรู้ได้ไงใช่ไหม ผมก็ <laughs> ผมก็ติดตามเอานั่นแหละ ใครแม่งจะไม่ดูยี่ของฟรีเนาะ บอกแม่เราไม่คบนี่แม่กูเนี่ยจะไม่คบมึงอะ แม่ง <laughs> จากคนที่แบบดูสวยหรู แม่เราไม่คบแม่งปัจจุบันนู่นกลายเป็นดาวทวิตเลย เงยตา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 ย อีกคนนึงมัน มันอะไรวะ คุณดูฟังเหตุผลแม่งดูปัญญาอ่อนเนาะ อีกเหตุผลหนึ่งอะผมว่าแม่งมันดู <laughs> มันดูปัญญาอ่อนยังไงไม่รู้หรือแม่งเป็นเพราะเราไม่หล่อผมก็ไม่แน่ใจเฮ้ย มันเวลาเออตอนนั้นก็เด็กเนาะเวลามันจะไปเราก็ไม่ได้ว่าหาเหวอะไรมันหรอก แต่คุณรู้ไหมมันพูดว่าไง ก่อน ก่อนจะไปเนี่ยขออะไรสักอย่างได้ไหม เออเราก็ดูความเป็นผู้ชายแบบแมนๆเนาะเราก็บอกว่า เออเราก็ถามมันไปว่าขออะไรล่ะแม่งคุณรู้ไหมมันตอบผมว่าไง <laughs> ช่วยเปลี่ยนโปรไฟล์ใหม่หน่อยได้ไหมอ้าว อีห่ารากนี่โปรไฟล์กูเป็นหนังหัวหาเหวอะไรของมึง ทำไมวะฮะทำไมทำไมสมัยนั้น บี หกสิบสอง มันไม่ดีหรือไง <laughs> ฮะ หรือเป็นเพราะกูไม่มีฟิลเตอร์ใช่ไหม มึงเลยหาเหตุผลโง่ๆมานี่ แม่งบอกว่า หากจะเลิกกัน ไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ให้เราหน่อยได้ไหมโอ้รูปโปรไฟล์แม่งผมออกจะเสียวอี เอามือ เอามือสามนิ้วอะประกบไปที่ตรง เอ่อหน้าผากตัวเองอะถ้าผมมีรูปผมจะเอามาให้ดูอยู่ที่แม่ง ที่แม่งหายไปแล้วมั้งตั้งแต่เฟซแรกๆที่ผมนี่ แม่งบอกว่าเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ให้หน่อยได้ไหมทำไมวะโอ้โหอุตส่าห์ใช้แอป บี หกสิบสอง เลยนะ <laughs> ใครที่แม่งรู้จักนะ ไอ้ที่แม่งรู้จักก็ เราก็เป็นเพื่อนกันทำไมว่า บี หกสิบสอง มันไม่ดีตรงไหนฮะ มันก็ฟิลเตอร์เหมือนกันนะ ทำไมวะทำไมต้องบูลลี่ บี หกสิบสอง ผมด้วยอุตส่าห์ได้ถ่ายตั้ง สี่ห้า หน้าในสมัยนั้นถือว่าดีแล้ว บี หกสิบสอง มีฟิลเตอร์ในตัวด้วยเออ พูดถึงแฟนคนแรกแล้ว เรานึกได้ไอ ประสบการณ์ครั้งแรกนี่มัน อะไรได้มีอะไรที่น่าจดจำหลายๆอย่างนะ ไม่ใช่เรื่องแบบนั้นครั้งแรกนะเออ เรื่องแบบนั้นอย่าไปหาคิดเด้ <laughs> เดี๋ยวเมียรู้กระทืบตาย มันเงินเดือนไม่ได้อีก ยังไม่ได้อยู่บ้านอีกนะถ้าพูดถึงเรื่องนั้น คุณจำได้ไหมไอ้ เมื่อก่อนเนี่ย สมัยตอนที่ซูชิอะไรพวกเนี้ยยังไม่โด่งไม่ดังอ่ะคุณจำตอนที่ อ่ากินวาซาบิครั้งแรกได้ไหม ผมนี่แม่งจำ จำแบบ จำขึ้นใจอ่ะ กินวาซาบิครั้งแรกนี่แบบโอ้โห ผม ผมไปกินอยู่ตอนผมไปรับพ่อผมอยู่สนามบินอ่ะ สนามบินแห่งหนึ่งแล้วกันที่มันมียักษ์เยอะๆเออทุกคน ที่อยู่ในเมืองก็น่าจะรู้อยู่ นั่นแหละ พ่อผมก็พาเลยไอเราก็เคยดูในทีวีเนาะสมัยตอนเป็นเด็กว่าเออ ซูชิอันนั้นเป็นแบบนี้ไม่ใช่หรอกผมดูมาจากชินจังแม่ง <laughs> ไม่กินซูชิแล้วผมก็อยากกินตามมัน พอทีนี้ไปกินโอ้โหสั่งมาซูชิอยู่สนามบินแพงนะถ้าเป็นพวกของเชฟอะไรทำอ่ะ มันก้อนละร้อยอ่ะไม่ใช่ก้อนละ ห้าบาทสิบบาทเหมือนอยู่ตลาดนั้นนะมันก้อนก้อนละร้อยเลยเออ อ่ะทีนี้ซื้อมาเซตหนึ่งมันเซตละพันมันแถมมาชิ้นหนึ่งเป็นสิบเอ็ดชิ้นเออผมกับพี่ผมก็นั่งกินเลยเราก็ไม่รู้นะไอ้เขียวๆเราก็คิดว่าแต่แบบ เป็นเหมือนเครื่องปรุงที่ทำให้มันเข้ากันอ่ะโอ้โหแม่งให้มาเป็นก้อนหนึ่งใช่ไหม ผมจิ้มแม่งลงใน อะไรของเขาน่ะไอ้ซอสของมันน่ะโอ้ยจิ้มคำหนึ่งคุณผู้ชมเอ้ย สิบเอ็ดชิ้นน่ะ ผมได้กินกันคนละชิ้นไม่ได้กินด้วยซ้ำกินไป กินไปเสร็จปั๊บอ่ะเออโอ้ขึ้นจมูกขึ้นดังแบบ โอ้ลำบากเลยลำบากลำบากเชฟลำบาก อะไรทั้งหลายทั้งแหล่เลยนี่โอ้คนไม่เคยกินเนาะใครจะรู้ว่ามันจะขึ้นจมูกขนาดนั้นเว้ย สิบเอ็ดชิ้นแม่งได้กินอยู่ชิ้นหนึ่งนี่แหละแล้วก็ขายทิ้งลงถังขยะเหลืออีกสิบชิ้นแม่งผมห่อ ห่อกลับบ้านห่อกลับบ้านแม่งก็ไม่ได้กินอีก เห็นไหมเวลาถ้าเล่นอย่างเงี้ย มันก็ได้แค่เล่นมันไม่มี อะไรที่โอ้น่าสนใจ อันนี้เวลาเล่าก็อาจจะน่าเบื่อบ้างแต่ก็ฟังๆไปเถอะดีกว่ามาดูเฉยๆเนาะดูเฉยๆมันมันไม่มีอะไรนะเออ ก็ฟังๆไปฟังๆผมบ่นไปถือว่าผมระบายให้ฟังก็แล้วกันเผื่อจะมีคนเผื่อจะมีคนมีแบบไปเจอแบบผมอะไรเงี้ย แล้วก็ประสบการณ์การ เมารถเมาเรือนี่โอ้ยบ่บอกใครได้แม่งโคตรอายเออ ใครที่เคยเมารถเมาเรือเงี้ย คุณจะรู้นะว่ามันแบบมันไม่มันไม่ใช่เรื่องที่จะล้อเล่นเลยนะ ผมเมาครั้งแรกนะ เมาเมาแม่งเมายิ่งกว่าเมากัญชาอีกนะ คือตอนนั้นสมัยนั้นก็มีทุนแล้วแหละเออ เราก็ไป รับทุนขึ้นรถตู้ไป แล้วรถตู้นั้นน่ะมีแต่ผู้หญิงผู้หญิงแบบ มันต่างโรงเรียนใครที่อยู่ต่างโรงเรียนต่อให้มันไม่สวยสำหรับเราเราเพิ่งเคยเห็นมันก็น่ารักหมดใช่ไหมล่ะเออ แล้วมีเราผู้ชายคนเดียวแม่งขึ้นรถตู้ไป ไปศาลากลางบุรีรัมย์ผมจำได้เลยตอนนั้นน่ะนั่งรถตู้ไปโอ้โห ยังไม่ออกไปถึงสิบกิโลเลยผมแม่ง <laughs> ผมเอามือตะเกียกตะกายแม่งหาถุงเลย จะอ้วกคุณคิดสภาพเรา เราไปกับใครไม่รู้อ่ะ เออรู้แต่ว่ามีมีครูเรา แล้วก็เราที่เหลือแม่งเป็นผู้หญิงแล้วเราซึ่ง ตอนนั้นก็เริ่มเริ่มโตแล้วเราก็แม่งอายเนาะจะไปอ้วกให้เขาเห็นก็ยังไงอยู่ดอกโอ้พอตะเกียกตะกายหาถุงเสร็จ แล้วแม่งผู้หญิงเนี่ยเป็นคนเอาถุงให้ผมด้วยไอ้เหี้ยแม่งโคตรอาย อายชิบหาย แล้วแบบคืออ้วกอ้วกแม่งตั้งแต่นั้นตลอดทางจนแบบ โอ้ผมแล้วเวลาถึงที่อ่ะผมลงรถมาแม่งผมไม่มองไม่มองหน้าใครไม่อะไรเลยเขาเรียกมากินข้าวอันเนี้ยโอ้ผมผมไม่ไปเลยผมอายเขาแล้วแม่ง พอลงเสร็จอ่ะเออก็คิดว่าแต่มันจะอันนี้เสร็จแล้ว เข้าไปในห้อง ยัง ไปรับทุนยังไม่ปล่อยกลับอีกยังมีกระจิตกระใจน้ำใจสวยงาม เข้าไปเขาจะไปแจกอะไรนะสมัยนั้นแจกเออจักรยาน อืมไอเราก็ไปรอ เราต้องไปนั่งรอไหมอาการเดิมกลับมาอีกแล้วผมแม่งเป็นเหมือนหมอปลาเลย ผมสัมผัสได้ถึงสัมภเวสีในห้อง ถึงกูเนี่ยกูจะตายแล้ว <laughs> อาการนั้นก็เข้ามาอีกไอ้เหี้ย <laughs> แล้วแม่ง เมารถเมาค้างเมายิ่งกว่าเมากัญชาอีก <laughs> อย่างที่ผมบอกคือเมาแล้วเมาแบบ โอ้ เละเทะเละเทะแม่งยิ่งกว่าเมาเหล้าเมาเบียร์โอ้มัน มันสุดจะทนจริงๆแล้วคือไอ้เราจะอ้วกอะแล้วแม่งนั่งอยู่คนทีนี้ไม่ได้มีแค่อันนี้แล้วนะมีคนอื่นอีกที่นี่โอ้ใครจะจับหาเหวอะไรผมไม่สนใจแม่งเลย กูจะอ้วกกูอ้วกอย่างเดียวไม่วิ่งไปก็ไม่ทันโอ้เรียบร้อยลำบากแม่บ้านอีก <laughs> ลำบากแม่งแม่บ้านอีกเต็มทางเลยทีโอ้ ผมก็เลย สัญญา <laughs> สัญญากับตัวเองว่าเวลาใครพากูไปไหน กูจะนั่งกระบะหลังอย่างเดียว กูไม่นั่งแล้วข้างหน้า ยิ่งอะไรนะ กลิ่นเดิมๆที่มาจากรถอะไรน่ะ โอ้ยิ่งเป็นรถกระบะนะผมบอกเลย ไอ้เหี้ยถ้าไม่มีพวกของดับกงดับกลิ่นอะไรน่ะ แม่งเหม็นอะไรต่ออะไรตีกันไปหมดเลยอันนั้นผมยิ่งโอ้ กูยิ่งกว่าตกนรกอเวจีปอยเปรตอีก แม่งทรมานมาก ทรมานเหลือเกิน อืม